วิบากกรรม น้ำเมามหาโทษ มิจฉาวนิชชา คืออาชีพที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงห้าม มีอยู่ห้าอย่างคือ หนึ่ง ค้าขายอาวุธ สอง ค้าขายมนุษย์ สาม ค้าขายสัตว์เพื่อนำไปฆ่า สี่ ค้าขายของเมา ห้า ค้าขายยาพิษ ค้าอาวุธ หมายถึง ขายอาวุธที่นำไปใช้ในการประหัตประหารซึ่งกันและกัน เริ่มตั้งแต่เครื่องดักสัตว์ ธนู หอก หลาว ไปจนถึงปืน ระเบิด รถถัง และอาวุธสงครามทุกชนิดเป็นต้น ค้ามนุษย์ หมายถึง นำมนุษย์มาขายให้ผู้อื่น เพื่อเอาไปทำประโยชน์ตามที่ผู้ซื้อต้องการ เช่น ขายให้เขานำไปเป็นทาสรับใช้ ขายให้เขานำไปเป็นหญิงโสเภณี เป็นต้น ค้าสัตว์เพื่อนำไปฆ่า หมายถึง ขายสัตว์ที่มีชีวิต เพื่อให้เขานำไปฆ่าทำอาหาร หรือนำไปฆ่าเพื่อประโยชน์อื่นๆ ค้าน้ำเมาหมายถึง ขายเหล้า เบียร์ ไวน์ บุหรี่ รวมไปจนถึงสิ่งเสพติดให้โทษทุกชนิด ค้ายาพิษ หมายถึงขายยาพิษ เช่น ขายยาฆ่าแมลง ขายสารพิษที่มีพิษเบื่อเมา ทำให้คนและสัตว์ที่กินหรือดมเข้าไปแล้ว ถึงความตาย รวมไปถึงสารเคมีที่นำไปใช้ทำร้ายผู้อื่นทุกชนิด วงจรของน้ำเมามหาโทษนั้น เริ่มจากผู้ผลิตน้ำเมาทั้งรายใหญ่และรายย่อย ต่างผลิตน้ำเมาขึ้นมา เพื่อให้เหมาะสมกับผู้ดื่ม มีทั้งน้ำเมาระดับโลโซและไฮโซ เมื่อมีผู้ดื่มน้ำเมามากเข้า ก็ต้องมีการผลิตน้ำเมามากขึ้น เพื่อรองรับกับจำนวนผู้ดื่ม ผู้ผลิตในแต่ละรายจึงต้องมีการจ้างบริษัทโฆษณา เพื่อออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้ถูกใจลูกค้า และทำการโฆษณาเพื่อให้รู้จักกันอย่างแพร่หลายในวงจรนักดื่มน้ำเมา ถึงขนาดจ้างนายแบบนางแบบมาเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาน้ำเมานั้นๆ สร้างความร่ำรวยให้กับผู้ที่ผลิตน้ำเมาเป็นอันมาก แต่ความร่ำรวยนั้นดำรงอยู่บนพื้นฐานความหายนะของผู้ดื่มน้ำเมา ผู้ผลิตน้ำเมาที่ร่ำรวยได้นั้น เพราะในอดีตได้เคยทำบุญและอธิษฐาน ขอให้ร่ำรวยแต่เพียงอย่างเดียว เมื่อคราวบุญส่งผลจึงทำให้ร่ำรวย แต่เนื่องจากคำอธิษฐานไม่ครอบคลุม จึงต้องมาประกอบมิจฉาอาชีวะในชาตินี้ นอกจากมีผู้ผลิตน้ำเมา ผู้ทำการโฆษณา มีนายแบบนางแบบแล้ว ยังมีคนขายส่ง ซึ่งจะรับน้ำเมาจากผู้ผลิต ส่งไปตามห้างร้านต่างๆ มีตั้งแต่ห้างร้านขนาดใหญ่ ไปจนถึงร้านขายน้ำเมาขนาดเล็ก ทั้งในเมืองใหญ่และตามต่างจังหวัดที่ห่างไกล ผู้ดื่มน้ำเมามีตั้งแต่ระดับมหาเศรษฐีไปจนถึงคนยากจน บางคนก็อ้างว่าต้องดื่มเพราะต้องเข้าสังคม บางคนก็ดื่มเป็นอาชีพ จนได้รับฉายาว่าคอทองแดง แต่ทั้งหมดนี้เมื่อดื่มมากเข้าก็เป็นเหมือนกันหมด คือเมา ขาดสติ สามารถทำสิ่งต่างๆนานาได้สารพัด เช่นคลานเหมือนสุนัข เลื้อยเหมือนงู หรือแก้ผ้าแก้ผ่อนโดยไม่อายใครทั้งสิ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสโทษของการดื่มน้ำเมาไว้หกประการคือ ข้อที่หนึ่ง ทำให้เสียทรัพย์ เพราะต้องซื้อน้ำเมามาดื่มเองด้วย และต้องเลี้ยงเพื่อนด้วย งานการก็ไม่ได้ทำ ดังนั้นแม้เป็นมหาเศรษฐีก็อาจล่มจมได้ ข้อที่สอง ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท เพราะดื่มน้ำเมาแล้วขาดสติ ไม่สามารถควบคุมตนเองได้ จะเห็นได้ว่าในวงเล่าจะมีเรื่องชกต่อยตีรันฟันแทงกันอยู่เสมอ ข้อที่สาม ทำให้เกิดโรคหลายอย่าง ทั้งโรคตับแข็ง โรคกระเพาะ โรคหัวใจ โรคเส้นเลือดในสมองแตก โรคทางระบบประสาทเป็นต้น ข้อที่สี่ ทำให้เสียชื่อเสียง เพราะไปทำในสิ่งที่ไม่ดีเข้า ใครรู้ว่าเป็นคนขี้เมา เขาก็จะดูถูกเหยียดหยาม ไม่มีใครไว้วางใจ ข้อที่ห้า ทำให้แสดงกริยาที่อุจจาดขาดความละอาย เพราะเมาแล้วอะไรที่ไม่กล้าทำก็ทำได้ จะนอนอยู่กลางถนน จะเอะอะโวยวาย จะถอดเสื้อผ้าในที่สาธารณะ ก็ทำได้ทั้งนั้น ข้อที่หก ทำให้สติปัญญาเสื่อมถอย พอเมาแล้วก็จะคิดอะไรไม่ออก อ่านหนังสือไม่ถูก พูดจาวกวน ดื่มหนักๆเข้าอีกหน่อยก็กลายเป็นคนหลงลืมปัญญาเสื่อม การดื่มน้ำเมานั้น อาจทำให้เกิดความสุขได้บ้างสำหรับคนที่ติด แต่เป็นความสุขหลอกๆบนความทุกข์ น้ำเมาทำให้เพลิดเพลิน แต่เป็นความเพลิดเพลินในเรื่องเศร้า ยกตัวอย่างเช่นมีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง เป็นครอบครัวที่มีความสุข พ่อแม่ลูกต่างมีความรักเอื้ออาทรต่อกัน พ่อบ้านมีฐานะการงานดี มีอนาคตที่สดใส แต่ชอบดื่มเหล้าเพื่อเข้าสังคม พอดื่มบ่อยๆเข้าก็ติดเหล้า ทำให้สติปัญญาเสื่อมถอย หน้าที่การงานก็ประสบปัญหา จนเกิดความเครียดและกลุ้มใจ เมื่อคิดไม่ตกก็หันเข้าหาเหล้า ดื่มเหล้าจนเมามาย เสียทั้งทรัพย์และสุขภาพ ลูกและภรรยาห้ามก็ไม่ฟัง กลับทุบตีทำร้ายร่างกาย ทำให้ครอบครัวแตกร้าว ลูกขาดต้นแบบที่ดี เมื่อเมามายแล้ว ก็สามารถทำอะไรอะไรได้ โดยไม่มีความละอาย เช่น เอะอะโวยวาย จะถอดเสื้อผ้าในที่สาธารณะ หรือนอนอยู่ข้างถนน จนในที่สุดก็ป่วย ร่างกายทรุดโทรม เพราะดื่มเหล้าเป็นอาจิน พวกที่ผิดศีลข้อห้า ก็สามารถที่จะผิดศีลข้ออื่นได้ เพราะน้ำเมาสามารถทำให้บุคคลที่ดื่มขาดสติ จึงสามารถทำผิดศีลได้อย่างง่ายดาย เช่น ฆ่าคน ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดคำหยาบ พูดโกหก เป็นต้น แม้ว่าน้ำเมาจะมีโทษมากมายขนาดนี้ แต่ผู้ผลิตก็พยายามระดมทุน เพิ่มทุน โดยการกระจายหุ้นเข้าสู่ตลาดหุ้นให้กับผู้ถือหุ้นรายใหญ่ รายย่อยต่างๆ แล้วนำเงินที่ได้ไปขยายกิจการให้ใหญ่โตมากขึ้น ทำให้มีกำลังการผลิตมากขึ้น และก็แตกแขนงรูปแบบของการผลิตออกเป็นแบบต่างๆ เพื่อให้เข้ากับคนทุกเพศ ทุกวัย เมื่อมีกำลังทุนจากการขายหุ้นแล้ว ก็ยิ่งมีกำลังในการขยายกิจการออกไปทั่วโลก ดังนั้น การที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับวงจรการซื้อขายน้ำเมา ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม ก็ล้วนแต่มีส่วนแห่งวิบากทั้งนั้น โดยเฉพาะขบวนการระดมทุนในยุคนี้ ที่มีการกระจายหุ้นให้บุคคลทั่วไป ได้เข้าไปมีส่วนเป็นเจ้าของบริษัทที่เกี่ยวกับน้ำเมา ซึ่งทำมาแล้วในหลายประเทศ ดังนั้น วิบากกรรมที่เกี่ยวกับการซื้อ การขาย บริษัทที่จัดการให้น้ำเมาเข้าตลาดหุ้น บุคคลเหล่านี้ถึงแม้จะไม่ได้ดื่มเอง ก็จะมีส่วนในวิบากกรรม กับผู้ที่เมื่อดื่มน้ำเมาไปแล้ว และไปทำผิดศีล แต่โดยส่วนมาก ผู้ที่ยินดีกับการซื้อขายหุ้นน้ำเมา ก็มักจะยินดีในการดื่มน้ำเมาไปด้วย ก็จะยิ่งทำให้มีวิบากกรรมมากขึ้น คนที่ซื้อหุ้นน้ำเมา หรือถือหุ้นน้ำเมา แม้เป็นรายย่อยที่คนในวงการหุ้นเรียกว่าแมงเม่าก็ตาม ถ้าหากไปซื้อหุ้นน้ำเมา ก็จะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตและขาย คนเหล่านี้ได้ชื่อว่าผิดศีลข้อห้าเป็นอาจิน เมื่อใกล้จะละโลก ก็จะเห็นกรรมนิมิตที่ตนเองทำไว้ และมีคตินิมิตดำมืดสนิท ดึงดูดไปเกิดในมหานรกขุมห้า ถ้าอดีตชาติเป็นคนผลิตน้ำเมา ก็จะไปเกิดอยู่ในปล่องภูเขาน้ำกรดขนาดใหญ่ ถ้าเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ ก็จะไปอยู่ในภูเขาลูกใหญ่กลางมหานรก ตัวของสัตว์นรกก็จะมีขนาดใหญ่เช่นกัน ถ้าเป็นผู้ผลิตรายย่อยซึ่งมีหลายราย ก็จะไปเกิดรวมกันในภูเขาขนาดย่อมไล่เลี่ยต่างกัน ตามอำนาจกรรม ส่วนพวกซื้อหุ้นถือหุ้น รวมทั้งพวกที่มีส่วนให้บริษัทน้ำเมาเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ ก็จะไปเกิดร่วมกับผู้ผลิตน้ำเมา ซึ่งเป็นเจ้าของถือหุ้นใหญ่ พวกถือหุ้นรายใหญ่ก็จะมีร่างกายที่ใหญ่และอายุยืนยาว พวกถือหุ้นรายย่อยก็จะมีร่างกายที่เล็กกว่าและอายุสั้นกว่า เหล่าสัตว์นรกที่เป็นอดีตผู้ผลิตนี้ ต่างก็จะอ้วกออกมาเป็นน้ำกรดสีดำร้อนเป็นจำนวนมาก น้ำกรดสีดำร้อนก็จะกัดกินร่างของสัตว์นรก ได้รับความเจ็บปวดทรมานจนตาย ถ้าจะพยายามหนีขึ้นมาจากปล่องภูเขาน้ำกรด ก็จะถูกนายนิรยาบาลใช้หอกทิ่มแทงร่าง ทำให้ไม่สามารถขึ้นมาจากปากปล่องน้ำกรดได้ พวกที่เป็นผู้ขายรายใหญ่และรายย่อย ก็จะไปเกิดในบ่อพัก ที่มีเอาไว้รองรับน้ำกรดร้อน ที่ไหลออกมาจากปล่องภูเขาน้ำกรด สัตว์นรกซึ่งมีจำนวนมาก แออัดยัดเยียดอยู่ในบ่อพัก ตายเกิดตายเกิดเป็นเวลายาวนาน และถ้าพยายามจะหนีขึ้นมาจากบ่อพัก ก็จะถูกนายนิรยาบาล ใช้หอกทิ่มแทงให้กลับลงไปอยู่ในบ่อพักเช่นเดิม ในมหานรกขุมห้านี้ จะมีลำธารน้ำกรดไหลทอดยาวเป็นจำนวนมาก ซึ่งน้ำกรดเหล่านี้เกิดมาจากสัตว์นรกที่เป็นอดีตผู้ผลิตน้ำเมา ได้อ้วกออกมาจนเป็นลำธารน้ำกรดสีดำร้อนดังกล่าว พวกที่เป็นอดีตนักดื่มน้ำเมา เมื่อมาเกิดเป็นสัตว์นรก ก็จะถูกนายนิรยาบาลจับตรึงกับพื้น แล้วนายนิรยาบาลก็จะใช้กระบวยเหล็กร้อน ตักน้ำกรดสีดำร้อนจากลำธารน้ำกรด จากนั้นก็จะนำน้ำกรดมากรอกใส่ปากของสัตว์นรกจนเต็มท้อง น้ำกรดก็จะกัดกินร่างของสัตว์นรกแหลกเหลวจนตายในที่สุด สัตว์นรกบางพวกเป็นอดีตบริษัทโฆษณาขายน้ำเมา ก็จะถูกขวดเหล้าเหล็กร้อนขนาดใหญ่ ตกใส่ร่างจนแหลกเหลวตายในที่สุด พวกที่เป็นนักคิดออกแบบโฆษณาเหล้า เมื่อเกิดเป็นสัตว์นรก ก็จะปวดหัวอย่างหนัก หัวจะบวมขึ้นเรื่อยๆ สัตว์นรกจะร้องครวญคราง จนในที่สุด หัวของสัตว์นรกก็จะระเบิดออก เมื่อหัวระเบิดก็จะมีน้ำกรดสีดำกัดกินร่างของสัตว์นรก จนแหลกเหลวตายในที่สุด บางพวก อดีตเคยเป็นนายแบบโฆษณาน้ำเมา เมื่อเกิดเป็นสัตว์นรก ก็ถูกนายนิรยาบาลจับถลกหนังออกทั้งตัว แล้วนำน้ำกรดสีดำร้อนมาเทบนร่างของสัตว์นรก จนแหลกเหลวและตายในที่สุด อดีตนางแบบก็เช่นกัน จะถูกนายนิรยาบาลจับตัวและถลกหนังออกทั้งตัว แล้วนายนิรยาบาลก็จะนำน้ำกรดสีดำร้อนมาเทบนร่างของสัตว์นรก เจ็บปวดทรมานจนตาย ถ้าเป็นอดีตผู้ให้การสนับสนุนและเผยแพร่การดื่มน้ำเมา เกิดเป็นสัตว์นรก ก็จะปวดที่ดวงตาทั้งสอง ตาของสัตว์นรกจะค่อยๆบวมขึ้นเรื่อยๆ แล้วตาก็จะระเบิดออกเป็นน้ำกรดสีดำ กัดกินร่างของสัตว์นรก จนแหลกเหลวและตายในที่สุด เมื่อสัตว์นรกหมดกรรมจากมหานรก สัตว์นรกก็จะวิ่งทะลุผ่านมหานรก เข้ามาสู่อุสธนรก ซึ่งมีนายนิรยาบาลยืนรอรับอยู่แล้ว สัตว์นรกจะถูกจับตัวและลากตัวไปโยนลงในแม่น้ำกรดสีดำร้อน ถ้าสัตว์นรกพยายามว่ายกลับเข้ามาหาฝั่ง นายนิรยาบาลก็จะใช้หอกทิ่มแทงร่างของสัตว์นรกเพื่อให้กลับเข้าฝั่งไม่ได้ เหล่าสัตว์นรกก็พยายามแหวกว่ายน้ำกรดเพื่อไปยังฝั่งตรงข้าม ในขณะที่ว่ายไป น้ำกรดก็จะกัดกินร่างของสัตว์นรกไปเรื่อยๆ ได้รับทุกข์ทรมานอย่างหนัก ส่วนภายใต้แม่น้ำกรดนั้น ก็จะมีนายนิรยาบาล คอยขัดขวาง โดยการดึงขาของสัตว์นรกเอาไว้ สัตว์นรกว่ายไปไหนไม่ได้ ต่างก็สำลักน้ำกรด และถูกน้ำกรดกัดกินร่างจนตาย ส่วนสัตว์นรกที่เหลือก็จะรีบว่ายหนีไปอย่างรวดเร็ว เพื่อไปให้ถึงอีกฝั่ง แต่กว่าจะว่ายไปถึง ก็จะถูกน้ำกรดกัดกินร่างอย่างทุกข์ทรมานอีกยาวนาน เมื่อว่ายไปถึงอีกฝั่ง ก็ตะเกียกตะกายขึ้นฝั่ง ด้วยมีความหวังว่าจะรอด แต่เมื่อวิ่งขึ้นฝั่งได้ ก็จะมีขวดเหล้าเหล็กร้อนขนาดใหญ่ ตกใส่ร่างจนแหลกเหลว เมื่อเกิดขึ้นมาใหม่แล้ว วิ่งต่อไปก็จะมีน้ำฝนกรดร้อนตกใส่ร่างของสัตว์นรก น้ำกรดก็จะกัดกินส่วนต่างๆจนแหลกเหลวและตายในที่สุด สัตว์นรกในอุสธนรกนี้ ต้องถูกทรมานทั้งบนบกและในน้ำ สลับไปมาเช่นนี้อยู่ยาวนานจนหมดกรรม เมื่อสัตว์นรกหมดกรรมจากอุสธนรกก็จะวิ่งเข้าสู่ยมโลก ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ยืนรอสัตว์นรกอยู่ด้านนอกของยมโลก สัตว์นรกจะถูกจับกุมตัวแล้วนำเข้าสู่ยมโลก เพื่อไปพิพากษาโทษทัณฑ์ต่อที่หน้าบัลลังก์ของพญายมราช ถ้าสัตว์นรกยังมีวิบากกรรมอยู่ บัญชีของสุวรรณเลขาก็จะสว่างขึ้น แล้วจะมีภาพของการทำผิดศีลข้อห้าบังเกิดขึ้นที่หน้าบัลลังก์ของพญายมราช พญายมราชก็จะพิพากษาให้มารับกรรมต่อในยมโลก สัตว์นรกจะถูกนำตัวไปโยนลงในหลุมเพลิงกลางยมโลก จากนั้นเจ้าหน้าที่จะจับกุมตัวสัตว์นรกไปกรอกด้วยน้ำทองแดงร้อน สัตว์นรกก็จะถูกน้ำทองแดงร้อนกัดกินร่างจนแหลกเหลวตายในที่สุด และจะต้องถูกกรอกด้วยน้ำทองแดงร้อนเช่นนี้อีกยาวนาน เมื่อหมดกรรมจากยมโลกก็จะไปเกิดเป็นเปรตที่เขาตรีกูฏ ต้องอ้วกออกมาเป็นน้ำกรดสีดำร้อน แล้วจะต้องเลียและกินน้ำกรดสีดำร้อนที่อ้วกออกมาเข้าไปอีก เป็นเช่นนี้ยาวนานทุกข์ทรมานมาก เมื่อหมดกรรมจากการเป็นเปรตก็จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานประเภทสัตว์เลื้อยคลาน เริ่มจากสัตว์ตัวเล็กๆ เช่น เกิดเป็นไส้เดือน กิ้งกือ กิ้งก่า เป็นต้น ถ้าเป็นสัตว์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็จะไปเกิดเป็นงูใหญ่ หรือเกิดเป็นจระเข้ เป็นต้น เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะมาเป็นคนใบ้บ้าปัญญาอ่อน ถ้ากรรมจางลงมาอีก ก็จะมาเกิดเป็นคน ไอ คิว ต่ำ มีพ่อแม่ขี้เมา ถ้าเป็นคนขายเหล้า ก็จะมีลูกเป็นคนปัญญาอ่อน แม้ถ้ามาเกิดเป็นคนปกติ ก็ยังต้องมาเกิดในแวดวงของนักเลงน้ำเมา ในระหว่างนี้ ถ้าวกกลับไปดื่มเหล้าอีก ก็ต้องกลับเข้าสู่วงจรของน้ำเมาอีกไม่รู้จบสิ้น เป็นเวลายาวนาน เมื่อเราได้รู้ซึ้งถึงวงจรของน้ำเมามหาโทษแล้ว ก็ควรหลีกหนีให้ไกลที่สุด เพื่อไม่ให้มีวิบากกรรมติดตัวข้ามชาติ และควรร่วมกันคัดค้าน ในการกระจายวิบากกรรมไปสู่สังคม โดยการกระจายหุ้นไปสู่มหาชน ซึ่งจะทำให้คนเป็นจำนวนมากไปอบายโดยไม่รู้ตัว ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการนำบริษัทน้ำเมาเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ ก็ควรเปลี่ยนใจเสีย หมั่นให้ทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา เพื่อจะได้ไม่ต้องไปเกิดในอบาย และมีสุคติเป็นที่ไป